ขอเชิญคุณศักดิ์ ซารัมย์ครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผมศักดิ์ ซารัมย์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคภูมิใจไทยจังหวัดบุรีรัมย์ครับ กราบเรียนท่านประธานครับปัญหาของพี่น้องประชาชนที่เกิดขึ้นซ้ำซากให้กับพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์ คือปัญหาการขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคน้ำเพื่อการเกษตรของพี่น้องเกษตรกร ทั้งที่ปริมาณน้ำฝนในฤดูน้ำหลากมีจำนวนมากมายแต่ไม่มีพื้นที่เก็บกักน้ำ เพื่อเป็นการแก้ปัญหาการขาดแคลนน้ำในพื้นที่ตำบลพรสำราญอำเภอคูเมือง ซึ่งมีพื้นที่การเกษตรอยู่ประมาณ 10,000 กว่าไร่ มีจำนวนครัวเรือนอยู่ 700-800 ครัวเรือน เช่นลำห้วยลึกลำห้วยขมิ้นที่มีสภาพตื้นเขินฝายกั้นน้ำชำรุดทรุดโทรมไม่สามารถเก็บกักน้ำได้ ฉะนั้นจึงกราบเรียนไปยังท่านประธานผ่านไปยัง ชลประทานจังหวัดบุรีรัมย์ได้สำรวจตรวจสอบเพื่อแก้ไขปัญหาต่อไปครับผมอีกเรื่องหนึ่งครับ ได้รับการหารือจากท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลเทมันชัยอำเภอลำปลายมาศนายทวีเกียรติปรีชาพานิชพัฒนาว่าการประปาของเทศบาลนั้นขาดแคลนน้ำดิบไม่สามารถที่จะ ผลิตน้ำดิบได้งบประมาณเทศบาลเองก็ไม่เพียงพอ จึงเรียนผ่านท่านประธานไปยังการประปาส่วนภูมิภาคได้เข้าตรวจสอบและได้เร่งรัดจัดสรรงบประมาณเพื่อทำระบบส่งน้ำแบบท่อเพื่อที่จะดึงน้ำจากอ่างเก็บน้ำห้วยขี้หนูในพื้นที่อำเภอลำปลายมาศของจังหวัดบุรีรัมย์เพื่อให้ประชาชนในเขตพื้นที่เทศบาลเทมินชัยจำนวน 1,000 กว่าครัวเรือนได้มีน้ำกินน้ำใช้อย่างพอเพียงครับครับขอบคุณท่านประธานครับ